Acts Kids โลกนี้สวยงาม พร้อมที่จะนมัสการหรือยัง ลุกขึ้นมาเต้นกันเถอะ
พระเจ้าสร้างครีบให้ฉลาม เพื่อให้ว่ายน้ำได้ว่องไว ทรงสร้างดวงตาให้เหยี่ยวมองเห็นได้ไกลไกล ทรงสร้างกระทิงให้มีเขา เอาไว้เพื่อสู้ป้องกันภัย สร้างเธอกับฉันให้เราได้สรรเสริญพระองค์ พระเจ้าสร้างมือนี้ไว้ให้เรา เพื่อทำสิ่งดีนับร้อยพัน สร้างเราให้ร้องเพลงด้วยกัน พระเจ้าทรงสร้างเท้าให้วิ่งไป เพื่อเล่าข่าวดีให้โลกฟัง สร้างเธอกับฉันเพื่อเราจะรักรักรัก พระเจ้าสร้างงวงให้กับช้าง ให้มันกินน้ำได้ง่ายๆ สร้างปีกให้นกอินทรีบินข้ามทะเลใหญ่ ทรงสร้างจิงโจ้มีกระเป๋า เพื่อพกลูกน้อยเดินทางไกล สร้างเธอกับฉันให้เราได้สรรเสริญพระองค์ พระเจ้าสร้างมือนี้ไว้ให้เรา เพื่อทำสิ่งดีนับร้อยพัน สร้างเราให้ร้องเพลงด้วยกัน พระเจ้าทรงสร้างเท้าให้วิ่งไป เพื่อเล่าข่าวดีให้โลกฟัง สร้างเธอกับฉันเพื่อเราจะรักรักรัก พระเจ้าสร้างมือนี้ไว้ให้เรา เพื่อทำสิ่งดีนับร้อยพัน สร้างเราให้ร้องเพลงด้วยกัน พระเจ้าทรงสร้างเท้าให้วิ่งไป เพื่อเล่าข่าวดีให้โลกฟัง สร้างเธอกับฉันเพื่อเราจะรักรักรัก พระเจ้าสร้างมือนี้ไว้ให้เรา เพื่อทำสิ่งดีนับร้อยพัน สร้างเราให้ร้องเพลงด้วยกัน พระเจ้าทรงสร้างเท้าให้วิ่งไป เพื่อเล่าข่าวดีให้โลกฟัง สร้างเธอกับฉันเพื่อเราจะรักรักรัก
Acts Kids ตอนพระสัญญา
สวัสดีค่ะเด็กๆ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียน บทเรียนอาทิตย์นี้นะคะ เป็นบทเรียนอาทิตย์สุดท้ายแล้วค่ะ
ตลอดเดือนพฤศจิกาที่ผ่านมานะคะครูเติ้ลเราได้เรียนรู้อะไรไปบ้างคะครูเติ้ลพอจะทบทวนให้หน่อยได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะ อาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ ในบทที่หนึ่งเด็กๆจำได้ไหม เราเรียนเรื่องพระเจ้าทรงสร้าง เราได้พาเด็กๆไปเที่ยวที่สวนทวีชนนะคะ เราไปดูการทรงสร้างมากมายนะคะ ทั้งต้นไม้ทั้งสัตว์นะคะ แล้วอาทิตย์ที่สองเราได้เรียนรู้ว่า แม้ว่าพระเจ้าสร้างโลกนี้มาดี แต่มนุษย์ก็ยังเลือกที่จะปฏิเสธพระเจ้า
อืม
และผลของการปฏิเสธเราเรียกว่าความบาป
อืมเสียใจเลยค่ะ
ใช่ค่ะ และผลของความบาปนะคะ ทำให้เราถูกแยกจากพระเจ้า แต่พระเจ้าก็ยังรักมนุษย์นะคะ ในอาทิตย์ที่ผ่านมาคุณนัทจำได้ไหม
อืม
ในเรื่องของบุตรน้อยที่หนีออกจากพ่อ
อา
แต่เมื่อเขากลับมาพ่อก็ยังรักเขาเหมือนเดิมค่ะ
นั่นหมายถึงว่าถ้าเด็กๆทำผิดนะคะก็ขอให้แค่สารภาพบาปค่ะพระเจ้าก็ยังรักเด็กๆเหมือนเดิมนะคะ
แล้วอาทิตย์นี้นะคะ จะเป็นอาทิตย์สุดท้ายที่เราจะสรุปบทเรียนทั้งหมดว่าที่เราเรียนรู้กันทั้งหมดเนี่ยนะคะ เป็นยังไง แล้วก็พระสัญญาของพระเจ้าจะสำเร็จเป็นจริงได้ยังไงค่ะ เราไปดูคลิปวิดีโอกันเลยไหมคะคุณนัท
ไปเลยค่ะ
ไปเลย
มีเพียงพระเยซูเท่านั้นที่จะนำเรากลับมาหาพระเจ้าได้ การกลับไปหาพระเจ้านั้น ก่อนอื่นคุณต้องสำนึกผิดและยอมรับกับพระองค์ว่าคุณได้กระทำบาปต่อพระองค์ คุณจำเป็นต้องเชื่อและไว้วางใจในพระเยซูว่าพระองค์ทรงตายและรับโทษบาปแทนคุณ และขอให้พระเจ้าทรงยกโทษบาปให้แก่คุณ คุณต้องไว้วางใจในพระเยซูว่าทรงเป็นผู้เดียวเท่านั้นที่ทรงนำคุณกลับมาหาพระเจ้า และเป็นผู้ให้ชีวิตที่เป็นนิรันดร์กับคุณในฐานะลูกของพระเจ้า จากนั้นคุณต้องเชื่อฟังพระเยซูในฐานะที่พระองค์ทรงเป็นจอมเจ้านายในชีวิตของคุณ พระคัมภีร์บอกว่า เพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลกจนได้ประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ เพื่อทุกคนที่วางใจในพระบุตรนั้นจะมิได้พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์ คุณสามารถกลับมาหาพระเจ้าเหมือนชายหนุ่มคนนั้นที่กลับไปหาพ่อของเขา คุณอาจพูดอย่างนี้ว่า พระเจ้า ลูกรู้ว่าพระองค์ทรงรักลูก ลูกได้ทำบาปต่อพระองค์ และลูกเสียใจที่ทำอย่างนั้น ลูกเชื่อและไว้วางใจในพระเยซูว่าพระองค์ทรงเป็นเครื่องบูชาที่ครบถ้วนสมบูรณ์ในการรับโทษบาปแทนลูก พระเจ้าขอทรงโปรดยกโทษให้กับลูกด้วย ลูกยินดีและยินยอมที่จะให้พระเยซูทรงเป็นจอมเจ้านายเหนือชีวิตของลูก ขอบคุณพระองค์สำหรับชีวิตใหม่และชีวิตที่เป็นนิรันดร์ในฐานะลูกของพระองค์ ทำไมคุณไม่ลองเรียกหาพระองค์ตอนนี้เลยล่ะ ถ้าคุณเรียกหาพระเจ้าอย่างจริงใจแล้ว ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าตลอดไป พระเจ้าทรงต้องการให้คุณบอกกับคนอื่นๆให้ทราบด้วยว่าคุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว แผนการของพระเจ้าไม่ใช่แค่จะนำคุณกลับมาหาพระองค์เท่านั้น แต่เป็นการที่ครอบครัวของคุณ เพื่อนๆของคุณจะได้กลับมาหาพระองค์โดยผ่านทางตัวของคุณ เพื่อที่ความสัมพันธ์ของพวกเขากับพระเจ้าและต่อกันและกันจะได้รับการกอบกู้ขึ้นใหม่อีกครั้งหนึ่ง มีใครบ้างไหมที่คุณรู้จักที่เขาควรจะได้ยินเรื่องราวเหล่านี้
เพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลกจนได้ทรงประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ เพื่อทุกคนที่วางใจในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์ เพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลกจนได้ทรงประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ เพื่อทุกคนที่วางใจในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์
เด็กๆ คะ เดี๋ยวเด็กๆ พนมมือ ก้มศีรษะลงหลับตาแล้วอธิษฐานด้วยกันนะคะ ข้าแต่พระเจ้าพระบิดาลูกขอบคุณพระองค์ที่เราได้เรียนรู้ถึงแผนการอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ เป็นแผนการที่สมบูรณ์ที่จะนำเราได้กลับคืนดีกับพระเจ้าผ่านทางพระเยซูคริสต์ ขอพระเจ้าอวยพรเด็กๆที่จะมีความมั่นใจและดำเนินชีวิตในความรักในความดีในความสัตย์ซื่อของพระองค์ ขอพระเจ้าให้เราได้รู้ว่าเมื่อพระเจ้าตั้งต้นการดีไว้ พระองค์จะทรงกระทำให้สำเร็จ อธิษฐานเพื่อเด็กๆทุกคนที่จะใช้ชีวิตด้วยความมั่นใจ แล้วก็ให้รู้ว่าสุดท้ายแล้วพระสัญญาของพระเจ้านั้นสำเร็จและเป็นจริงแน่นอน ลูกอธิษฐานเพื่อเด็กๆทุกคน อธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
อาเมน เอาละค่ะเด็กๆ ตอนนี้กำลังรออยู่ใช่ไหมว่าครูเบบี้จะเตรียมกิจกรรมอะไรให้เรา และก็ครูรัฐนะคะอยากจะรู้จังเลยว่า ตอนนี้ครูเบบี้จะมาในเวอร์ชั่นไหน ยังไงเด็กๆคะไปเจอครูเบบี้เลยค่ะ
ไปค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เป็นวีคที่สี่ของเดือนพฤศจิกายนแล้วนะ แล้วเราจะมาทำกิจกรรมอะไรกันดี ครูเบบี้ส่งอะไรไปให้บ้าง นั่นก็คือกาว อันที่สองไม้หนีบ อันเล็กๆนี่เลย ทั้งหมดกี่อันเด็กๆลองนับดูสิคะ ครูเบบี้ส่งไปให้สิบหกอันนะ ครบหรือเปล่า ถ้าไม่ครบรีบโทรบอกเลยนะ โทรบอกครูเติ้ลนะ แล้วเดี๋ยวให้ครูเติ้ลส่งมาให้ โอเค อีกอันนึงก็คือเชือกที่ส่งไปให้เหมือนกัน วีคนี้ไม่ยากเลย ให้เด็กๆมาทำตามครูเบบี้ เราจะเอาตัวหนีบสามตัวมาติดกันนะ เอาละนะ อ่า โอเค ให้เรานะคะ หงาย เอาด้านที่เราที่เราบีบได้เนี่ย บีบบีบบีบเงี้ยนะ เอาไว้ข้างล่าง แล้วก็เรียงกันอย่างนี้ สามอัน เอาละ ทากาวได้เลยค่ะ ทากาวข้างๆตรงนี้นะคะ แค่นิดเดียว นี่ ตรงนี้นะคะ แล้วก็อีกอันนึงค่ะ จากนั้นเราก็เอามาประกบกับหางของอันตรงกลาง ปึ๊บ แค่นี้เองได้แล้วหนึ่ง เราเรียกเป็นหนึ่งชุดละกันเนาะ เราเรียกเป็นหนึ่งชุดนะคะ ทำแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ ติดกาวให้มันติดกันแบบนี้นะคะ อันนี้หนึ่งชุด แล้วเด็กๆก็ทำแบบนี้ค่ะ ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าชุดค่ะ อ้าว เริ่มเลยค่ะ ทำเลยนะคะ ห้าชุด ได้ครบหรือยัง ห้าชุด เด็กๆจะมีทั้งหมดแบบนี้ใช่ไหมคะ ห้าชุดนะ โอเค นี่ ห้าชุดนะ เด็กๆ อ่า นี่ ห้าชุด ห้าชุด แล้วมันก็จะเหลืออยู่อันนึง อันเดียวตรงกลางนี่ โอเค จากนั้นนะคะ อ่ะ ครูเบบี้จะต่อให้ดูนะ จากนั้นเราก็เอาอันนี้ค่ะ สองชุดแรกนะคะ เอาอันนี้มาเสียบตรงนี้ นี่นี่ อ่ะ ทำให้ดูก่อน นี่ เราจะเสียบแบบนี้นะคะ โอเค ทากาวเลยค่ะ พอทากาวเสร็จ เราก็เอาไปเสียบตรงกลางตรงนี้ค่ะ ให้หางของมันนะคะ มาถึงตรงหัวตรงนี้ด้วย มันอาจจะไม่ได้ติดกันสนิทมาก เด็กๆไม่ต้องเป็นห่วง แต่ว่าให้เราทากาวเยอะนิดนึง เพื่อมันจะได้เชื่อมกัน เราก็เลือกอีกสองอันนี้นะคะ เอามาวางด้านข้างแน่ อ่า วางด้านข้างแบบนี้ แล้วก็เอาอัน อันเดียวเนี่ยที่เป็นเหลืออันสุดท้ายนะคะ ให้เราคว่ำลงค่ะ คว่ำลงแบบนี้นะคะ แล้วก็เอามาวางตรงกลางนี่ค่ะ อ่า เนี่ยเห็นไหมคะ ให้เอาหัวคว่ำลง ให้เอาหัวมาเจอกัน แล้วเราก็ทากาวนะคะ ด้านข้างตรงนี้นะคะ นิดนึง แล้วก็ฝั่งนี้ด้วยทั้งสองข้าง เพื่อเราจะติดลงไปตรงนี้ อ่า ดูสิ เกือบเสร็จแล้วเด็กๆ จากนั้นเราก็เอาสองอันนี้แหละค่ะ มาต่อตรงกลางนี่ อย่างนี้ กำลังจะได้แล้ว เห็นหรือเปล่าเด็กๆรู้ไหมว่าครูเบบี้ให้ทำเป็นรูปอะไร เราเอากาวนะคะ ติดตรงนี้เลยค่ะ ตรงปากตัวหนีบของเราค่ะ ชึบ เด็กๆต้องดูด้วยนะคะว่าอันที่เป็นตัวเดี่ยวอันตรงกลางเนี่ยนะคะ เราจะต้องให้เหลือช่องไว้ด้วยเพื่อเราจะ ติดอันบนสุดตรงนี้อีกอันนึง อ่า เอาอันนี้ออกมาก่อน ทาตรงนี้นะคะ ปากตัวหนีบ ทั้งสี่อันเลย โอเค แล้วก็เอาอันนี้เสียบเข้าไป ชึบ โอเค อันสุดท้ายแล้ว ทาดา เราก็ ทา ทาตรงนี้ก็ได้ เอาทาตรงนี้ดีกว่า <laughs> ทาตรงนี้ดีกว่า แล้วก็ทาตรงหัวด้านบนนี้ด้วย ตรงตัวหนีบนี้ด้วยนะคะ เชือบแล้วก็เสียบตรงนี้เลยค่ะ เอาละ เราก็เปิดแอบอ้าได้ นี่ อ้านิดนึง แล้วก็กดเข้าไปอย่างนี้ ให้มันพอดีกันนะคะ นี่อย่างครูเบบี้จะชี้ให้ดู นี่นี่ตรงนี้เห็นไหม นี่ตรงนี้กับตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้ ให้มันพอดีกันเลย เด็กๆรู้แล้วใช่ไหมว่ามันเป็นรูปอะไร อุ้ยมันยังไม่แห้งดี มันคือรูปไม้กางเขนนั่นเอง อ่ะครูเบบี้ยกให้ดูหน่อยนึง เห็นไหม เป็นรูปไม้กางเขน ถ้าเด็กๆมีไม้หนีบผ้าที่บ้านนะคะ ขอคุณแม่เลยค่ะ แอบเอามาต่อเอง ดีไซน์เองเลย อยากได้อันไหนมาเสียบกับอันไหนลองดูอาจจะเป็นรูปอื่นก็ได้นะ ไม่ต้องเป็นรูปไม้กางเขนก็ได้นะ ลองดูแล้วถ่ายรูปเอามาโชว์ครูเบบี้ดูซิว่าหนูออกแบบไม้หนีบผ้าให้เป็นรูปอะไรได้บ้างเนาะ โอเค เดี๋ยวรอแห้ง แล้วเดี๋ยวเราจะใช้ด้ายหรือไหมที่ครูเบบี้ส่งไปให้ เอาล่ะ เพื่อจะเอามาห้อย ตอนนี้รอมันแห้งก่อน เอาละค่ะเด็กๆตอนนี้ไม้กางเขนของเราก็แห้งแล้วนะคะ เราก็จะเอาไหมเนี่ยนะคะ ใส่เข้าไปรูไหนก็ได้เด็กๆ แต่เอาที่อยู่ข้างบนสุด อันนี้ของครูเบบี้มัน ไหมมันใหญ่หน่อย อ่า แล้วก็เอานี้ เอ แล้วก็ให้ใครที่ผูกไม่เป็นก็ให้คุณพ่อคุณแม่ผูกให้ แต่ครูเบบี้ผูกแบบง่ายๆนะ นี่ อย่างเงี้ย ม้วน ม้วนแล้วก็เป็นรูอย่างนี้นะคะ นี่นะ แล้วก็เอา หางสองอันสอดเข้าไปเลย สอดเสร็จก็ดึง จึ๊บ ได้แล้ว แล้วเด็กๆก็เอาไปห้อยที่ไหนก็ได้ ที่ประตูก็ได้นะคะ หรือในห้องของเราก็ได้ เพื่อเราจะได้ระลึกถึงว่า เมื่อพระเจ้าสร้างโลกแล้ววันหนึ่งมนุษย์ก็ทำบาปแล้วก็ออกห่างจากพระเจ้าใช่ไหม แต่พระเจ้าก็ยังรักมนุษย์อยู่ ก็เลยส่งคนคนหนึ่งที่เรารู้จักกันก็คือพระเยซูมาอย่างโลกมนุษย์นี้ เพื่อมาตายบนไม้กางเขนไถ่บาปให้กับเราทุกคนอ่าเด็กๆอย่าลืมนะ เมื่อเราเห็นไม้กางเขนอันนี้เราก็จะระลึกถึงว่าพระเจ้ารักเรามากขนาดไหน โอเคไหมอาทิตย์หน้าครูเบบี้ก็จะได้เห็นนะว่าเด็กๆทำไม้กางเขนสวยขนาดไหน เอาส่งรูปกันมาเยอะๆ โอเค บ๊ายบาย
ต้องบอกว่าไม่ผิดหวังกับกิจกรรมที่ครูเบบี้เตรียมให้เลยค่ะ ขอยกนิ้วให้เลยนะคะ เด็กๆ คะ อย่าลืมนะคะ ส่งกิจกรรมที่เด็กๆทำนะคะ ให้ครูเติ้ลและก็ครูนัทดูด้วยนะคะครูเติ้ลคะเดือนหน้าเราจะมีกิจกรรมอะไรอีกหรือเปล่าคะ
อาทิตย์หน้านะคะ หรือเดือนหน้าเนี่ยจะมีกิจกรรมอะไรต้องขออุบไว้ก่อนค่ะคุณนัท
อู้
เพราะว่าเดือนหน้านะคะ จะมีเทศกาลหนึ่งเทศกาล เด็กๆรู้ไหมคะ เป็นเทศกาลอะไร คุณนัทรู้ไหมเอ่ย
เอ๊ะ
<laughs>
เอ๊ะคริสต์มาสค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ใกล้ถึงเทศกาลคริสต์มาสแล้วนะคะ ก็หวังว่าเราเองจะมีโอกาสได้มาเจอกัน แต่ยังไม่รู้ว่าจะได้เจอกันแบบไหนนะคะ แต่ว่าเราจะได้เจอกันแน่นอนนะคะ โอเค สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ ครูเติ้ล ครูนัท และทีมงานทุกคนนะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอพระเจ้าอวยพรเด็กๆทุกคนนะคะ โอเค สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย